ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านใครที่ชอบสาบานนะแล้วทำไม่ได้อย่างที่สาบานเนี่ยให้ระวังไว้ดีๆนะเพราะจิตมันจดจำไว้นะเวลาตายมันนึกถึงสิ่งเหล่านี้ทันทีเลยนะโยมนะ ในพุทธกาลมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งนะสามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่กินฉันสามี คนเป็นภรรยาก็ปากคอร้าย คนเป็นสามีก็อดทนไม่ไหว ก็เลยหาเรื่องนะ หาภรรยาเพิ่ม จนได้ลูกมา สุดท้ายเป็นไงรู้ไหมโยม คนเป็นภรรยาเก่าก็อิจฉาก็ทำให้แท้ง คนเป็นสามีก็ถามว่าเธอทำให้เขาแท้งใช่ไหมอ้าว คนเป็นภรรยาเก่าก็บอกสาบานเลยนะมีสาบานด้วยโกหกเขานะสาบานถ้าเกิดไปฆ่าให้ลูกเขาแท้งจริงๆแล้วก็ขอให้ฉันเนี่ยได้เป็นเปรตกินลูกเลยนะกินลูกไม่พอกินเลือดกินน้ำเหลืองตนเองเลยนะเอาอย่างนั้นเลยนะ วันผ่านไปคนเป็นภรรยาเก่าก็เสียชีวิตไปสมใจอยากเลยกับสาบานที่โกหกคนหนึ่งเขาไว้ ไปเป็นเปรตกินลูกเป็นเปรตที่คลอดลูกออกมากินเช้า7คนเย็น7คนโอ้โห ยังไม่พอกินเลือดกินน้ำเหลืองตนเองอีกมันก็ต้องไหลมาตามร่างนั่นแหละ เสพทุกขเวทนาไว้แสนสาหัส วันดีคืนดีนะก็มีพระธุดงค์ท่านมาเนาะ แล้วก็เปรตก็มาปรากฏกายขอให้พระท่านช่วยนะท่านบอกให้ช่วยยังไงก็ให้ไปโปรดสามีโยมหน่อยให้เขาทำบุญและแผ่เมตตาให้โยมหน่อยจะได้ปลดล็อกนะ ก็ไปเนาะแล้วก็ได้แผ่เมตตาไป ปลดล็อกพันธนาการนะจากความทุกข์นี้นะ อยากให้คุณโยมได้เห็นนะว่าการที่จะไปสาบานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมัน เป็นสิ่งถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถิดนะสาบานเพื่อที่จะไปโกหกคนอื่นเขาด้วยนะ แล้วก็หันมาทำสมาธิเสียดีกว่าเพื่อจะอะไรนะไหมเพื่อที่จะได้ควบคุมการกระทำตนเองอ่ะ บางทีใจมันร้ายอ่ะใจมันร้ายแล้วคำพูดมันก็ออกมาร้ายๆอ่ะ ถ้าเกิดเราทำใจให้มันดีใจให้มันเย็นใจให้มันสบายมันจะไม่ร้ายอ่ะ คำพูดมันก็จะไม่ร้ายความคิดก็จะไม่ร้ายการกระทำก็จะไม่ร้ายเนาะ นั่นสำคัญมากๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะความเลื่อมใสนะ สามีเขายังมีความเลื่อมใสรู้จักคำว่าบุญรู้จักคำว่าบาป แล้วก็แผ่บุญกุศลไปให้นะ จึงช่วยภรรยาที่เป็นเปรตนะให้หลุดจากการเป็นเปรตได้นะ ยิ่งการนำสมาธินะโยมนะเป็นการอัปเกรดบุญนะสูงกว่าการให้ทานอีก เป็นบุญที่ใหญ่หลวงแผ่บุญกุศลไปนะยิ่งดีมากกว่าเดิมดังนั้นจึงแนะนำให้คุณโยมทำกันนะทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร